อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะ
ไอ้ไม้
ทำไม
ทำไมอะ
อะไรวะ
เอาตรงๆนะพี่ไม้น่าสงสาร
วู้ฮู้ ก็มาดิครับกุ๊กกุ๊ก ยังไง ยังไงสิยังไง เราระเบิดกัน เฮ้ยดีอะปิดกั้นท่อระบายแล้วจัดการผู้ร้ายอุ้ยน่าสนใจอยากจะลองมานานละปิดกันปิดกันปิดกัน พี่จักไม่ทำ quest พี่จักทำ quest ก็ได้แต่พี่จะทำ quest แบบ ทำแบบที่มีคนเยอะๆพี่โซอยู่นี่ นี่พี่โมเข้ามา จับคู่มาดิ พี่วานี้แน่เลยอุ้ยเก่งอะ พี่เก่งเกิน พี่โมพี่โซ พี่อิ๋ว นี่เจะแป้ง พี่ไม้ไปไหนล่ะ พี่แจงอยู่นี่ที่พี่ขออนุญาตนะครับทำ quest ไปด้วยเนาะการที่จะส่งจดหมายบอกว่าทางบ้านเนี่ยว่าปีนี้ฮาโลวีนเนี่ยเราจะจัดธีมฟักทองอะไรแบบเนี้ยเราก็จะส่งจากนอกโลกกลับไปเลยวันนี้ยานของเราก็จัดเป็นธีมฟักทองแบบสวยงามเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่อันนี้หรอ ลองปิดกั้นดูบอ ลองบอ นั่นแน่ไม่มี 4เอ๊ะ เอ๊ะ พี่ไม้พี่โม่พี่แจทำไมพี่แจมาทำ quest นี้นานจังวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว เอ๊ะรอบนี้ไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นเลยนะทุกคน ยากแฮะ พี่โซยังไม่ตายด้วยเฮ้ยรอบนี้ไม่มีใครตายเลยอะพี่ป๊อปก็ไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยพี่โมตายแล้ว หนูคิดว่ารอบนี้เนี่ยคนตายช้ามากเลยอะ
อ้าว ช้ามาก
ทำไมอะ
ช้ามาก
ช้ามาก
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยไม่มีใครเจอศพเลยเหรอวะ
พี่ไม้เป็นคนทำใช่ปะล่ะ
น่าจะเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ครับผมคิดว่า
พี่รัน
ใช่
ผมไม่รู้อะผม
เมื่อกี้ผมเดินไปตรงสี่แยกใช่ไหมสี่แยกตรงไหนไม่รู้อะตรงซ้ายๆหน่อยจะเจอพี่อิ๋วยืนอยู่ตรงกลางเหมือนยืนมองอยู่พี่อิ๋ว
ทำเคสเสร็จแล้ว
อืม
ยืนมองอยู่ปะ
ไม่คือมึงเดินตามกันไปเลยไม่ใช่เหรอแล้วไอ้โม่ก็ตายนี่
ฮะ
อ้าวพี่ไม้ทำ
ไม่
มีใครมั่งอ่ะ
ผมเดินไปเจอโม่ตายไง
คือไอ้โม่มันเพิ่งสวน
คือพี่ไม้เดินตามพี่โมมาแล้วพี่โมตาย
เออ
เดินตามอ่ะ
แล้วใครเป็นคนฆ่า
พี่วิ่งสวนพวกมันสองคน
อ้าว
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 พี่ไมค์ฆ่าเหรอ
งั้นพี่อิ๋วนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ้าว
เอ้า
พี่อยู่หรือพี่ไม้
อ้าว
ผมเห็นพี่อิ๋วก่อนนะแล้วผมก็ไปเจอศพโม่นะ
ไม่ใช่
คือ
ไอ้
คือผมเป็น hacker อะพี่อิ๋ว
พี่อะอยู่ตรงกลาง ไอ้โม่มันวิ่งผ่านพี่ไปแล้วแกก็เดินมาตามมาพี่อะวิ่งสวนเอางี้ไอ้โม่มาก่อนพี่อะสวนกับไอ้โม่มาและไอ้ไม้ก็วิ่งสวนพี่ไปตามไอ้โม่ไป
อืม
และไอ้โม่ก็ตาย
ไม่พี่ในระหว่างที่พี่กำลังสวนไปแล้วพี่โมอยู่คนเดียวอาจจะมีใครไปฆ่าพี่โมก็ได้
ไม่รู้แต่แป๊บเดียวเอง
ไม่แต่ฆาตกรมันมีฆาตกรที่เป็นกิ้งก่าล่องหนนะ
เออ
ไม่รู้
อืม
อย่า
อ่ะแต่แป๊บ
เขา
ลืม
เดียว
ล่องผลได้นะ
ว่าแบบอาจจะปาดพี่โม่ปุ๊บเสร็จล่องหนไปเลย
คือถามหน่อยว่าระยะเวลาในการแบบว่าห่างกันของที่พี่อิ๋วเจอพี่ไม้กับพี่โมมันห่างกันนาน
อ่า
เดี๋ยวไม่นานไม่นานไม่เกิน5 วิไอ้ป๊อปโหวตใครนี่เดียว
ที่ไหนนะ
โหวตพี่ไม้
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
ผมอ่ะไม่ฆ่าแล้วโหวตตัวเองหรอกยกเว้นป๊อป
แต่หนูสงสัยพี่แจง
เอ้ย
ป๊อปเป็นคนฆ่าโลกโหวตตัวเอง
โอ้โห
เพราะว่าพี่แจงทำ
แกถามทุก
ใช่เหรอ
quest เดิม2 ครั้ง
แกถามทุกคนได้
เดี๋ยวนี่มึงโหวตใครกันนี่เดี๋ยวโหวตใครกันนี่
ฉันไม่ได้ทำ quest เดิมสองครั้ง
หนูขอ skip ครับ
หนู skip
ผมขอ skip ผมยังไม่รู้เลย
ตอนแรกอะไอ้ quest ห้องนั้นน่ะมันยังไม่ขึ้นฉันอะวิ่งมาแอบเพราะว่าฉันเห็นคนวิ่งมาทางนั้นเยอะฉันวิ่งมาแอบก่อนแล้วฉันไปทำ
อันนี้ผม ขอ
quest ทางด้านขวาแล้วข้างล่างมันถึงขึ้นครับ
รับบทเป็นคนดี
ผมก็
ผมขอ
อ้าว
ยังสงสัยอยู่ดี
เอ้ยมีคนโหวตพี่ไมค์โคตรเยอะเลย
โอ้ยทำไม
ไม่มีคนโหวตผมด้วย
มีฆาตกรนัวสองคนไง แล้วก็มีอีกคนนึง
ผมคนดีนะ
เอาล่ะหนูเชื่อว่าพี่ไมค์ไม่ได้เป็นฆาตกรต้องนัวพี่ไมค์ครับผม
หูบ้าไว้เราคนนึง
หนูเชื่อว่าพี่แจงมีความพิรุธ
เชื่ออย่างนี้
แล้วผมก็ quest เสร็จแล้วด้วยผมบอกแค่นี้
หนูเชื่อว่า ไม่เชื่อ
ฉันเชื่อได้เลยว่าพี่แจงมันมีพิรุธมาก จริงๆ ถ้ามันเป็นกิ้งก่ามันก็ต้องเป็นกิ้งก่าแบบ chameleon โคตรเลี่ยน ตุ๊บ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  ไปดื่มสเปรย์สักครู่แล้วค่อยกลับมาดู อีก1 นาที จะไป อะไรอะ อะไรอะพี่
เอ้า
เอ้า
เอา
อ้าว
เอา
อ้าว
อะไรอะอะไร
เอ้า
เอา
อ้าวแล้วเอาตอนตายแล้วศพไม่รู้ด้วยอยู่ตรงไหน
เอา
แล้วอยู่ตบปุ่มแต่พี่ไม่รู้พี่โซอยู่ไหน
ไม่ใช่พี่จะดูว่ามันมีใครตายหรือยังคือพี่ยืนเต้นอยู่กับไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้
เอา
แล้วเมื่อกี้โซก็อยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอ
ไอ้โซมันอยู่กับเราไม่ใช่เหรอวะ
แล้วมันลงไปไหนแล้วมันก็ตายเลย
เออมันไอ้ที่พี่เห็นมันวิ่งวนโต๊ะแล้วมันก็เดินลงไปน่าจะลงไปตรงห้องวงจรปิด
เมื่อกี้อยู่กัน4 คน มีหนูเจ๊แป้งพี่ป๊อปแล้วก็พี่รัน
ถ้าเดิน
ใช่
ลงไปแล้วใครอยู่แถวห้องรูดการ์ด
โอเคไอ้จับจาง
มีพี่กิจด้วยมีพี่กิจด้วย
ไม่ใช่แจงวิ่งมาทำ sabotage ทางด้านซ้าย
พี่กิตไม่มี
ใช่พี่อยู่กับแป้งตลอดพี่มาชูนิ้วโป้งให้แป้งตลอด
ไม่
ผมรอมันเปิดฟอร์อยู่เนี่ยผม
ใช่พี่กิตอยู่
quest เสร็จแล้วไงผมรอเปิดฟอร์อยู่
พี่มาชูนิ้วโป้ง
เห็นไหมเราไม่เห็นพี่แจง
เอางี้ เราขอแยกกลุ่มก่อนว่าเมื่อกี้มีใครอยู่บ้าง
แกฉันวิ่งมา sabotage ทางด้านซ้าย
คือไอ้ไม้อะกับพี่
ฉันยังไม่ได้ไปไหนเลย
คือไอ้ไม้กับพี่อะเดินไปเต้นกันอยู่ข้างบนหลังจากประชุมเมื่อกี้
อ่ะพี่ไมค์กับพี่อยู่ด้วยกัน
ผมรอเปิดฟอร์อยู่
หนูพี่กิตอยู่ด้วยกันเมื่อกี้
ไอโซก็อยู่ไอโซก็อยู่
หนูกับพี่ป๊อปอยู่ด้วยกัน
เอา
ไอโซก็อยู่
แต่เหมือนโซ
คลาดสายตาพี่ไปไม่กี่วิเอง
หายลงไปใช่ไหม
เออแล้วก็ตาย
และรันล่ะและรัน
นิดเดียว
ผมอยู่ข้างล่างซ้ายครับ
ล่ะ
ไอ้มันกำลังทำหลอดอะไรโหลดอะไรอยู่อะ
เออโอเค
พี่แจง
ข้าง
แล้วจับ
เป็น
ล่างซ้าย
จางทำอะไรเมื่อกี้จับจางทำอะไร บวนแล้ว
แจงทำ quest อยู่แล้วเมื่อกี้มันมี sabotage แจงวิ่งมาทางด้านซ้ายแจงมาถึงก่อนไอ้ปางด้วยซ้ำและไอ้ปางถึงวิ่งมาแล้วพอมาถึงอะคนทำ sabotage เสร็จแล้ว
quest อะไร เฮ้ยแล้วทำไมถึงเพ่งเล็งอ่ะ
ไม่มันมีฆาตกรสอง
ฮะ
<coughs> ทำไมถึงเพ่ง
คนไม่ต้องรีบ
เฮ้ยทำไมปังปักปั๊มมะเนี่ยปังปักปั๊มจุ๊บแจงปะเนี่ย
เล็งผมอะครับ
เอออะไรอะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ปักปั๊มทำไม อ่ะ
เห็นจุ๊บแจงเป็นดาวเด่นปะเนี่ยดาวเด่นทุกตาเลย
อยู่ดีๆโหวตฉันเฉยเลยอะ
ไม่
เฮ้ย
ชุดซักคิวบัสอะ
เออ หมันไส้ดาวเด่นเหรอ
แต่มูฟไอ้จับจางก็แปลกนะ
ฉันมา sabotage ก่อนแกอีก
แต่มูฟไอ้จับจางก็แปลกนะเพราะปกติมันจะแบบมันจะแหวะแหวะแหวะวันนี้เวลามันไม่ได้เป็น
มันจะเข้มนะมันจะ
<chuckles> แหวะแหวะแหวะ
ก็แกไม่ได้เป็นอะ
เข้มนะ
เออ
พี
อ่ะเดี๋ยวเสียงมันสูงพี่
่
เนี่ยเดี๋ยวเสียงมัน
ดู
เอา
อ่ะงั้นก็
แปลกๆ
งี้
โหวตเลยแค่นั้นแหละจบ
นะ
ฉันคิดว่านะตอนเนี้ยฉันสงสัย
ก็โหวตให้คิดว่าเป็นก็แค่นั้นเลย
โหวตแล้วโหวตแล้ว
หนึ่งคือสงสัย
เออ
โหวตแล้ว
รัน
โหวตไปเลยโหวตไปเลย
โหวตแล้วโหวตแล้ว
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละมันจะทำให้ทุกคนกลัวเว้ย
เออเนี่ยไม่สนโหวตอยู่แล้ว
พี่อยู่เชื่อดูปะ มันเป็นแบบนี้เลย
ฉันโหวตรันแล้วกัน
พี่ชอบ
หวดรัน
อ้าว
ผม
นั่นเหรอ
ผมเล่นน้อยอีกแล้วนะ
สนับสนุน เนี่ย
เป็นดอย
และ
ว้
ปลาไปบวช
น้อยคอยนาน
าย
อังแกเตรียมคำพูดขอโทษฉันไว้ด้วยนะ
จุ๊บแจง
ไม่
เฮ้ยเอาว่ะ
ได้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 
ไอ้ปาง
ฉันไม่ขอโทษเพราะฉันไม่ได้ผิด
เดี๋ยวจบเกมแล้วเดี๋ยวขอโทษ
ไอ้ปางโดนแน่ไอ้ปางโดนแน่
ฉันไม่ผิดและฉันก็เชื่อว่าสิ่งที่ฉันทำไปมันถูกต้อง ฉันเชื่อแบบนั้น มันต้องเป็นคนทำแน่ๆ อีกคนหนึ่งฉันว่าพี่รัน ยังไงสิ หนูจะไป วาย ไม่นะ เราต้องไปทำ quest นี้ โอ๊ยไม่ทัน โอ๊ยบอกแล้วพี่แจงมันมีพิรุธ
โอ้
อะไรอ่ะ
ก็
นะ
คือรันต่ออยู่อ่ะ
ไปกดไม่ทันน่ะ
แล้วทำไมไม่มีค่อยลงไปข้างล่างอ่ะ
กำลังลงมาดิ
ไปทางขวาหมดเลย
โอ้ my god
ดูวิ่งแล้วดูพยายามแล้วอ่ะ
แกปิด S2O รัวๆแล้วปิดประตูห้องหมดเลย
โอ้โหฉันบอกแล้วว่ารันน่ะรันน่ะเป็นแน่นอนรันเป็นแน่นอน
พอแล้ว ถ้าเกิดว่ามันให้แปะมือบ่อยๆนะหนูว่าพี่รัน
ไหนไหน มีคนต้องขอโทษไหมไหนไหนไหน
นั่นน่ะดิ
เออไม่กดไลค์ให้ด้วยไม่กดไลค์ให้ด้วยคนชั่ว
ผมรออยู่
เป็นอย่างนี้แหละก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอาละครับไป
มา รอบนี้ขอเป็นแบบแฮกเกอร์เอาช่างประปาอีกรอบหนึ่งเอาดิ ลองดูครับรอบนี้เป็นช่างประปาที่เก่งที่สุดในยานเพราะมีคนเดียวก็เลยเก่งที่สุด กลัวที่ไหนเก่งใจหรอกนะเอ้าไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป จะให้โอ๊ยอะไรเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยกดแล้วรอ พี่รันเน่เลยแบบเนี้ย พี่โซกดเลยพี่ มานี่เร็ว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  เฮ้ย จะไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้า
อุ้ย
หนูจะปูให้กับ4คนเท่านั้น
ครับ
ตามโม่ตายโรงอาหารเลยครับผม
โอ้โหตรงกลางเลยเหรอ
พี่โซไม่ได้เป็น
ผมไปยิงอุกกาบาตเสร็จปุ๊บแล้วผมก็กลับมาอ้าวเจอชาโม่ตายกลางห้องเลย
โหพี่โม่น่าสงสารเนาะ
ใช่
ศพเน่าเลย
ที่มันมีคนมาทำซาโบทาจนิดเดียวเองอะ
มีหนู
ใช่เพราะพี่ยิงอุกกาบาตอยู่
มีผมมาแปะมือข้างล่าง
แจงกล้าปูให้น้องปรางกับพี่ไหมเพราะว่าเขาทั้งสองคน
ดีกันแล้ว
ไม่เป็นคนละตาแล้วคนละตาแล้ว
ตาใหม่
ปรางกับพี่ไม้มาก่อนแล้วก็แตะมือแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่โซแตะคนแรก
แป๊บหนึ่ง
พี่โซแตะคนแรกพี่โซอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว
โอเค
ผมก็รีบวิ่งมานะครับแล้ว
มีใครที่ไม่มาทำซาโบทาจ
พี่พี่ยิงอุกกาบาตอยู่ครับ
ครับ
ผมไม่ได้ไปทำครับ
พี่รัน
ทำไมอะ
พี่รันน่าสงสัย
เพราะว่า
ผมเดินมาเจอรันในห้องไฟในห้องไฟ
เพราะว่าผมคิดว่าคนน่าจะไปเยอะแล้ว
ผมไม่คิดจะทำอยู่แล้วครับ
ผมไม่
คุณจะมาคิดว่าคนไปเยอะแล้วไม่ได้ครับ
คุณไม่มีความรับผิดชอบ
เหมือนตาก่อนที่พวกคุณคิดว่าคนทำเยอะแล้วแล้ว
ก็ยานล่ม
ยาน แต่แจงเห็นพี่ไม้กับน้องปราง
เนี่ยน่าจะเป็น ศพไร้ญาตินะครับผมคิดว่าพวกเราควรจะข้ามไปก่อน
ไม่
เอาแล้วพี่อยู่ว่าใคร
เมื่อกี้โซทำอะไรครับ
พี่โซกดอยู่คนแรกเลยพี่
อ้าว
ใช่ผมกดคนแรก
มั่วซั่วนะเนี่ยมั่วซั่วนะ
อ้าวพี่อิ๋วมั่วซั่วหนูบวชพี่อิ๋ว
ฆาตกรเขาอาจจะบัฟกันก็ได้
หนูจะทำเพื่ออะไร
ไม่แต่เมื่อกี้เห็นพี่โซเดินมาปั๊มมือจริง
ๆ
ผมจะเฝ้ามองดู
ผมขออนุญาตข้ามนะครับพี่โม่
ครับผม
ข้ามเลยครับ
ผมขออนุญาตปล่อยคุณให้เป็นศพไร้ญาติโอ้ยพี่
โอ้ยพี่อิ๋วโดนเลย
ได้รับความนิยมได้รับความนิยมล้นหลาม
โดนฆาตกรนัว
อุ้ยตื่นเต้น
ไม่มีใครถูกโหวตออกนะครับ
เอาละ <coughs> ไปที่ห้องคลังกัน เราเนี่ยจะยัดระเบิดลงตู้กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะยัดได้เนี่ยเราก็ต้องทำ quest กันก่อนรอเวลาสัก15 วิ และเดี๋ยวเราไปยัดกัน ทุกคนคิดว่าพี่อยากจะยัดที่ไหนครับพี่คิดว่าห้องที่น่าจะมีคนมากที่สุดนะก็คือห้องพยาบาล ห้องไฟตรงโซนนั้นนะคนน่าจะเยอะ โอเคเมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้ว เราก็จะไปยัดระเบิดที่ห้องไฟกัน พี่จะยัดแหละ พี่จะไม่สน พี่อยู่ทำอะไรอ่ะ
ตรงไหนครับ
ฆ่าปลาเน่า ใครฆ่าปลาเน่า
ปลาเน่า
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือพี่อยู่ทำอะไรที่มุมห้องพยาบาล
ยืนมุม
หรือว่าเขาเพิ่งมุดท่อมาหรือเปล่ามุมห้องพยาบาล
หรือพี่อยู่อาจจะไปหย่อนระเบิดก็ได้นะ
ไม่แน่นะอาจจะมุดท่อก็ได้
เอ้า
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
จะมุดเหรอพี่ฮะพี่จะมุด
พี่บอกเลยนะ
กำลังมุดเหรอ
แต่
กลิ่นเลือดมันมาจากโซวี่เนี่ยแบบ
โอ้โหไม่มีทาง
ไม่ 100%
ผมเดินกับแป้งตลอด
พี่โซไม่ได้เป็นฆาตกร 100% หนูพิสูจได้เลยเพราะว่าหนูทำภารกิจกับพี่โซ
จริงหรือเปล่า
จริง
โอ้โหเสียดายอ่ะพี่ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
แล้วมันจะไม่เดี๋ยวก่อนแล้วมันจะ
คือแจงอ่ะคิดว่าตอนแรกอ่ะพี่ป๊อปอ่ะจะปูให้แจงได้เพราะอะไรรู้ปะแจงกับพี่ป๊อปอ่ะโดนขังอยู่ในห้องไฟกันสองคนแล้วมองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วแบบยืนอยู่คนละมุมเลยอ่ะ
อ้าวงั้นพี่แจงมา
ตกใจมาก ไม่ฉันไม่ได้ฆ่าพี่ป๊อปฉันยืนคนละมุม
ไม่ ตายหน้าห้องกล้องวงจรปิด
เออแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าพอประตูเปิดใช่ปะมีคนวิ่งสวนขึ้นมาดูในห้องก็คือพี่รันไม่มีศพ
และไม่และกิจโหวตใครครับเนี่ยเดี๋ยว
กด skip ครับ
งั้น3คนที่หนูคิดว่าไม่ใช่ก็คือหนูพี่ไม้แล้วก็พี่อิ๋ว
แต่ผมสงสัยพี่ไม้มากเลยครับ
แต่พี่ไม้อยู่กับหนู
ยังไงอ่ะ
ฉันเป็นคนแปะมืออยู่กับแกไอ้ปาง
ตอนที่ผมกำลังเติมน้ำมันในถังอยู่เนี่ย
แกไม่ปูไป
จังหวะนั้นเขาเหมือนเดินเข้าออกเข้าออกกำลังลังเลว่าจะ
ผมจะดูว่าคุณไปทำป่ะเพราะคุณไม่ทำภารกิจมันหลายภารกิจแล้วนะ
เฮ้ย
จะดูว่าคุณจะวิ่งไปทำป่ะพอเห็นคุณวิ่งขึ้นผมก็เลยวิ่งไปบ้าง
ผมลางสังหรณ์
พี่ว่าพี่
รันวิ่งเข้ามาในห้องไฟทำไมไม่ทำภารกิจอ่ะ
ทำไปเสร็จแล้ว
ฮะภารกิจเหลือตั้งเยอะเสร็จหมดแล้วเหรอ
ไม่เหลือในห้องไฟแค่อันเดียวเพราะว่าจำตอนก่อนหน้านี้ได้ไหมที่ว่าถามว่าทำไมถึงไม่ไปแตะซาโบทา
หมดเวลาแล้ว
ข้ามไปก่อนแล้วกันข้ามไปก่อนเอ้า
อุ้ย
เฮ้ยพี่ช่วยชีวิตพี่ด้วย
ดีนะผมกด skip ไปอ่ะ
แน่นอนโดนฆาตกรนัว
ใช่หนู
ผมได้รับความนิยมตลอดมา โด่งดังไม่หยุด
พี่จะใช้เวลานี้นะครับในการวิ่ง พี่จะใช้เวลานี้ในการอัปโหลด ช่วงเวลาที่ไม่มีการกด sabotage ใดๆ พี่กิจห้ามฆ่าหนู ทุกคนห้ามฆ่าหนู พี่ว่ามันต้องมีฆาตกรสักคนละวะ เฮ้ยทำไมอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะ
ไอ้ไม้
ทำไม
ทำไมอะ
อะไรวะ
ไอ้ไม้
ทำไมอ่ะพี่
ไอ้ไม้เป็นฆาตกร
พี่ดูขอเหตุผลมากกว่านี้
ทำไมอะพี่อิ๋ว
มันไปยืนอยู่ตรงนั้นสองรอบ
เอ้าทำไม
ตรงไหนอะ
ตรงที่มันยืนเมื่อกี้อะ
เอ้าแล้วยังไงอะพี่
ทำไมแล้วทำไมเป็นตรงนั้นมันแปลกตรงไหน
ตรงนั้นมันยืนไม่ได้เหรอพี่
เฟสสองรอบเหรอ
ส้มจำได้ปะ
อ่ะ
ตอนที่แกกำลังยืนสแกนตัวแล้วพี่ยืนอยู่ตรงนั้นที่แกถามพี่ว่าพี่ยืนทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
คือพี่ไม่มีเหตุผลจะบอกหรอกแต่ว่า
พี่
ตอนที่แกยืนสแกนอ่ะไอ้ไม้อ่ะมันก็ยืนจิ้มคอมอยู่ตรงนั้นเว้ยแล้วเมื่อกี้เนี้ยพี่ก็กลับไปยืนที่เดิมเว้ยแล้วทุกคนแม่งก็เดินเข้ามายืนมุงพี่ทำหาอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้ไม้แม่งก็มาเดินจุ่มตรงกั้นคีย์บอร์ดที่เดิมเว้ยแม่งไปเลยมึงอ่ะ
ไม่ไอ้ quest เนี่ยมันต้องกด2ทีนะ
หลอดทดลองไง
ใช่
ไม่รู้ quest เหรอ
ไม่รู้
หลอดทดลองมันต้องกด2รอบนะพี่อยู่
ไม่มั่วซั่ว
แต่รันตายห้อง
ของพี่วะ
รันไม่สื่อสาร
คือขำแล้วก็มั่วซั่ว
ไม่แต่ว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าพี่ไม้มาเร็วเกินไป
มาเร็วอะไรเมื่อกี้ผมกดปุ๊บใช่ไหมแล้วมันก็มีโหวตกันแล้วผมก็ต้องวิ่งมาอีกรอบหนึ่ง
ไม่มันต้องรอเวลา
คุณอย่าลืมนะ
1 นาทีคุณจะรอกี่นาที
ตอนที่เรากดโหวตอ่ะแม่งก็มีไอ้นี่มาลุมนัวผม2คน
แต่ว่าพี่ไม้ก็โดนนัวคนนึงด้วยนะพี่
พี่เป็นคนกดเองเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเหรองั้นหนูกดด้วยอ่ะหนูเชื่อพี่
เฮ้ย
แต่รันตายห้องสื่อสารนะ
เอาตรงๆนะพี่ไม้น่าสงสาร ไม่ได้เล่น
รันตายห้องสื่อสารนะ
ให้พูดใหม่ว่าน่าสงสารหรือน่าสงสัย
อันนี้คือ
น่าสงสารเพราะไม่ค่อยได้เล่นไง
อ๋อคือเป็นคู่กันเหรอกับแกอย่างเงี้ยเหรอเลย
ไม่ยังไม่ได้เป็น
มีคนน่าสงสารกว่าผมอีกเหรอ
พี่ไม้
ชาวโเสมอพอดี
มีคนน่าสงสารกว่า
ไปนะ
หนูรู้สึกว่าพี่ไม้อาจจะทำภารกิจนั้นจริงๆก็ได้เพราะหนูก็มีภารกิจนั้นเหมือนกัน
เฮ้ยมีซ้ำกันเหรอ
ก็ได้
เฮ้ย บ้านะพี่ไม่ได้ยัดระเบิดใส่ท่อใครเลย พี่รออยู่เนี่ย เอ้า ที่ไหนพี่
โชงชางเกินไป
ใครอะ
อะไรอะ
พี่ไม้เป็น
อะไร
ไม้เป็นจริงๆเหรอ
ก็บอกแล้ว
มันปาดต่อหน้าหนูเลย
พี่ไม้
กดผิดใช่ไหม
ก็สงสัยนักก็ปาให้ดูเลยกัน
พี่ไม้ทำไมเป็นแบบนี้อะ
ทำไมพวกคุณไม่เคยเชื่อผม
นี่ไงไม่เสียแรงที่หนูเชื่อใจพี่อยู่
ประเด็นคือพี่ไม้ทุกคนอุตส่าห์แบบว่าคลายความสงสัย อุตส่าห์ให้โอกาสคุณ
คุณปาดโชว์เลยเหรอ
มันปาดโชว์อ่ะแบบพรึบปาดเลย
ผมไม่ทำอะไรเลย ผมก็เลยปาดโชว์เลย
เมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำตะวันฐานมีศพ
ไม่แล้วคือประเด็นคือหนูกำลังเดินไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ไม่ใช่พี่กิจใช่ไหม สีอ่อนนี่นา
พี่กิจอยู่กับหนู
น้องไม้สุดเท่ ออกไปเลยครับ
ปาง
ใช่พี่กิจอยู่กับหนู
ฆาตกรหมดหรือยังครับ
เหลืออีกหนึ่งป่ะ
น่าจะยังเหลือ
ยังเหลืออีกเหรอ
จะลองระเบิดท่อดูแล้วกัน เอ้า เฮ้ยทำไมเจ๊เจอศพบ่อยอ่ะ
มีศพในห้องไฟครับ
เจ๊เจอศพบ่อยอ่ะ
จับจางบัวจับจางเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ใครไปปิดไฟ ใครไปเปิดไฟหรือเปล่า
หนูอ่ะกำลังจะไปเปิด
พี่ไปเปิดครับ
รำคาญพี่อิ๋วอะ
เอาพี่อิ๋วออกไหมล่ะ
ไม่ครั้งนี้เนี่ย คิดว่าคนที่มีบทบาทน้อยที่สุดในการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในการแบบพบปะผู้คนอ่ะ แต่ก่อนจะแบบว่า ถ้าพบปะผู้คนเยอะเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า
จับจางเลย
ไม่แจงไม่ได้เป็นพี่อิ๋วแจงจะเป็นอะไรหลายๆตาแจงไม่ได้เป็นแจงไม่ได้วิ่งเข้าไปที่ห้องไฟเลย
โหเนี่ยจมูกตันแน่นอนเลย
ไม่ได้จมูกตันถ้าคุณจะบอกว่าจมูกตันนะผมบอกเลยว่าทั้งห้องอ่ะ
เอาจริงป่ะขอหนูพูดทฤษฎีนี้หน่อยนะคือเมื่อกี้ตอนที่มีปั๊มลายนิ้วมือใช่ไหมที่พี่ไม้อะปาดต่อหน้าใช่ปะคือจุ๊บแจงอยู่ในนั้นด้วย แล้วแป้งคิดว่าเขาอะน่าจะส่งซิกกันแต่จุ๊บแจงอะปาดไม่ทันแป้งเลยโหวตก่อน
โหแจงเนี่ยนะจะปาดไม่ทันพี่เป็นไปไม่ได้แจงบอกเลย ถ้าแจงเป็นฆาตกรแจงปาดทันทุกรอบ
ไม่มีทาง
แจงไม่ได้เป็นพี่แป้งคิดดูดี
คือพี่ไม้อะอ้อมไปปาดก่อน อ้อมไปปาดแล้วจุ๊บแจงอะอยู่ไกลจากพี่แล้วพี่ก็วิ่งเข้าไปชาร์จเลย
ส้ม
แสดงว่า
ส้มเชื่อพี่มาตลอด
ใช่
ได้โปรด
ได้
ยกนิ้วกดไลค์
ฉันคิดว่าน่าจะใช่
มาตลอด
ถ้าครั้งนี้ไม่ใช่ บอกเลยว่าฉันจะเอาหน้ายักษ์ออก
ฮะ
<laughs> สรุปไม่ใช่สรุปเป็นพี่เอง
ฮะพี่อิ๋ว
ฉันจะเอาหน้ายักษ์ออก
ไม่จริงอ่ะพี่อิ๋ว
ดูซิว่าพวกเราจะชนะไหม
สรุปเป็นเจ๊แป้ง เย้ ที่สุดยอด
อะไรอยู่เนี่ย
กดไม่ทัน
เห็นไหมฉันว่า
ปาดคู่ไม่ทันปาดคู่ไม่ทัน
ผมจะบอกว่า ผมทำได้หนึ่งงาน
ทำอะไร
โคตรสงสารชาโม่เลยอ่ะแบบโอ้โห
แล้วคืองี้จะบอกอะไรให้
MVP คือนาซาคนดีครับ
ก่อนไอ้แจงมันปาดผมอ่ะ ไอ้ปรางก็เพิ่งเดินออกจากผมไปตอนซาโบทาจ
ไอ้ปางไม่ใส่ใจเพื่อนไงดูก็รู้
หนูใส่ใจท่ออย่างเดียวเลยหนูจะวางระเบิดอย่างเดียวเลย